กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะเป็นงาน detailing นะครับสำหรับรถ Nissan สามห้าศูนย์ แซด นะฮะคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่กำลังจะเข้างานออโต้ซาลอนก่อนที่จะพาไปโชว์ตัวครับ ลูกค้าเลือกที่จะพามาขัดผิวก่อนก็คือการงานขัด detailing นั่นเอง ออกมาได้อย่างสวยใสนะครับน่าดูน่าชมกันทีเดียวก่อนหน้านี้จะมีรอยริ้วรอยต่างๆ เรากำจัดให้เรียบร้อยเลย ยกเว้นบริเวณใกล้ๆสติ๊กเกอร์ อันนี้เราจะเว้นไว้นะครับ แล้วก็คันนี้ออกมาได้สวยใส น่าดูน่าชมทีเดียวสำหรับสีดำนะ ยิ่งเงา ยิ่งโดดเด่นนะครับ ยิ่งสวยงาม ยิ่งเข้าไปอยู่ในมอเตอร์โชว์แล้วเนี่ยนะครับ หรือว่าในส่วนที่เราต้องโชว์แล้วเนี่ย มันยิ่ง เด่นเข้าไปอีกนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการ detailing อย่างนี้นะครับ ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้ เวลาในการทำอาจจะไม่เท่ากัน แต่บอกได้เลยว่าสุดทุกคันแน่นอน โอเคครับ วันนี้มิกกี้เตี๋ยวรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยวันนี้ สวัสดี